สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับ Beauty Geek by Anne นะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาเริ่มรีวิวสินค้าตัวแรกกันเลย หลังจากที่เมื่อวานได้ลองเกาะแกงเกาะแกงแกะกล่อง เครื่องสำอางนะคะที่ได้มาจากอเมริกา สำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ Foundation Brush จาก Shiseido ค่ะ ก็เป็น brush นะคะที่มาพร้อมกล่องอันสวยงาม นี่บอกถึงแบรนด์ Shiseido เลย นอกจากนี้นะคะในส่วนของตัว brush เองก็จะเป็นสีดำค่ะ แล้วก็มีอักษร Shiseido สีขาวอยู่ ในส่วนของหัวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของหัวตัดแบบนี้ค่ะ ความหนาแน่นของตัวขนก็ถือว่าเยอะ พอสมควรเลยค่ะ แล้วก็นิ่มด้วยนี่ อ่า soft โอเคค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ข้างในเขาก็จะมีเป็นนี่ เป็นคู่มือมาให้ด้วย มีประมาณ สี่ห้า ภาษาได้ ก็ เขาก็จะบอกว่าถ้าเขาก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดต้องการปกปิดในระดับมากกลางหรือน้อยนะคะ ควรจะใช้ตัวนี้ยังไง นี่ค่ะ ในส่วนของขนาดนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเล็กเลย นี่ ยาวไม่ถึงฝ่ามือแอนเลย ก็ได้ข่าวว่าเล็กแต่ก็ไม่คิดว่าจะเล็กขนาดนี้ แต่คิดว่าความสามารถในการใช้งานเนี่ยคงจะไม่ได้เล็กตามตัวเลยค่ะ อันนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ สามสิบ เหรียญหรือก็ประมาณพันกว่าบาทได้ที่เมืองไทย มาดูตัวที่สองกันบ้างนะคะ ก็คือในส่วนในเป็น Foundation Brush เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นของ แม็กซ์ นะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดค่ะ งบน้อยเลยซื้อมาได้แค่อันเดียว <laughs> อันนี้นะคะก็ มาเป็นในพลาสติกธรรมดา ของแพงก็มักจะเป็นแบบนี้แหละเนาะ <laughs> โอเค ก็ด้ามก็จะยาวถือถนัดมือถือถนัดมือค่ะ ด้ามก็จะเป็นประมาณนี้ ก็สีดำสนิทตามสไตล์ แม็กซ์ นะคะ ส่วนหัวก็จะมีเป็นสองแบบ ก็ มีทั้งในส่วนของใยสังเคราะห์ ซึ่งคือ แล้วก็ในส่วนของขนแท้ นุ่มค่ะ นุ่มมาก แต่ว่าความ dense หรือว่าความหนาแน่นของเส้นขนเนี่ย ก็ ยังสู้ของ Shiseido ไม่ได้ นี่ขนาดก็ พอดีกับมือ ก็ยาวกว่ามือนิดนึง เพื่อความสะดวกในการใช้งาน แล้วพอเรามาเทียบกันดู นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขนาดนี้แม่กับลูก ครึ่งต่อครึ่งกันเลยทีเดียว นี่ แต่คิดว่าความใช้งานคงจะเลิศพอๆกันนะคะ มาดูหัว ก็ต่างกันนิดหน่อยค่ะ นะ แต่พูดถึงการใช้งานมันก็ของเขาก็ถูกออกแบบมาให้ต่างกันอยู่แล้ว ยังไงก็ถ้าเดี๋ยวแอนได้มีโอกาสได้ลองใช้นะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นภายในอาทิตย์นี้ก็จะมารีวิว ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ เดี๋ยวต้องไปทำงานละแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สู้ตายค่ะ